อำนาจหน้าที่ของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาทำความรู้จักในส่วนของ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับ ซึ่งในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ซึ่งมีหัวหน้าหน่วยงานก็คือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ทีนี้ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยเขามีบทบาทมีหน้าที่อย่างไรนะครับ ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช 2562 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 5 พ.ศ. 2568 เขาได้กำหนดเอาไว้ในข้อ 11/1 นะครับ ก็มีหน้าที่ 1 ก็คือสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. ควบคุมตรวจสอบให้คำแนะนำเสนอแนะเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3. แต่งตั้งหรือมอบหมายให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่งตั้งคณะอนุกรรมการหรือบุคคลหรือคณะบุคคลเป็นผู้ช่วยเหลือในการปฏิบัติงานในการเลือกตั้ง และพิจารณาให้ความเห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลหรือคณะบุคคลเพื่อช่วยเหลือการปฏิบัติหน้าที่ของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 4. ดำเนินการอื่นที่จำเป็นเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมตามที่กำหนดเอาไว้ในกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ทั้งหมดนี้นะครับก็คือหน้าที่และอำนาจของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับ